นี่ ดูเป็นทรายข้างล่างเป็นหิน อะดู
เพื่อนเจอหลุมแรกเมื่อวานเหมือนกัน
อะดู
เออวันหลังเหมือนกันนู้น
งานนี้เต็มเลยงานนี้แน่นอนเลยงานนี้หลุมนี้แน่นอนเลยพอได้ถมกันแน่
เยอะมากเลย
อย่าอย่าอย่าพาไปทิ้งไกลเลย
เจาะหลุม
ทิ้งนี่ก็ได้
เจาะหลุมเป็นบ่อหรือว่าเจาะหลุมสตับวะนี่
ธรรมดาคือ
<laughs> เนี่ยพวกเขาลออิฟพวกเขาลออิฟ ทีมงานเขตสงขลานี่ คนลงไปอยู่ยังได้เลย ฝั่งเสาร้อยสิบห้ายังได้เลยนี่พอดีเลยนี่ อาดุลลา เอฟช่วยหน่อย ยกหน่อย โอ้
โอ้มาช่วยดิดิ
มาช่วยยังได้เลย
ไอ้
อัลลอฮฺอักบัร
ไอ้มาช่วยดิ มือเดียวถึงได้ โดนไหมโอเคได้